ครับครับก็โครงการนี้นะเป็นโครงการที่เราเริ่มต้นมาจากการที่เราได้เข้ามาเยี่ยมชมในวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดระยองนะครับแล้วก็เราเห็นว่า ทิศทางของรถไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยกำลังจะเป็นทิศทางที่เทคนิคที่เนี่ยจะต้องมีการพัฒนาทั้งเรื่องของบุคลากรทั้งเรื่องของ คุณครูทั้งเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับเราก็เลยคิดว่า บริษัทเราเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานแล้วเรามองเห็นถึงอนาคตในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับจึงมีการทำทำโครงการร่วมกันนะครับกับวิทยาลัยที่นี่นะครับเพื่อที่จะให้ที่เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นศูนย์ซ่อมรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาไปไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าได้ด้วยนะครับซึ่งการเริ่มเริ่มต้นที่เนี่ยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเนื่องจากที่เนี่ยมีทั้งคนใช้รถไฟฟ้าค่อนค่อนค่อนข้างเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมนะครับซึ่งความทันสมัยแล้วก็จำนวนของรถที่มันมีมีทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับวิทยาลัยแห่งนี้นะครับจึงเราเราจึงมาเริ่มต้นที่นี่ครับ
แล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนครับการการความร่วมมือ
ตอนนี้เราได้พัฒนาศูนย์ซ่อมแห่งนี้จนเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับและหลังจากนี้ก็จะเป็นการติดตั้งจุดชาร์จที่บริเวณหน้าร้าน Queen Cafe นะครับของวิทยาลัยเพื่อที่จะให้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 บริการทั้งในส่วนของการซ่อมการดูแลรักษา รถไฟฟ้านะครับรวมถึงเป็นจุดบริการเรื่องของการชาร์จรถไฟฟ้าให้ได้ด้วยนะครับ
ในเรื่องของเหล็กที่จะพัฒนาเป็นหลักสูตรนะครับสำหรับนักศึกษา
ครับเรื่องเรื่องพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยทางวิทยาลัยเนี่ยก็จะเป็นคนจัดเตรียมหลักสูตรทางนี้นะครับส่วนบริษัทเนี่ยก็อนาคตก็จะคงมาหารือร่วมกันว่าจะพัฒนาไปในทิศทางไหนพัฒนาในเรื่องส่วนใดบ้างนะครับ